เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามา รีวิวรถเข้าใหม่นะครับลูกค้านะ เป็นรุ่น YAMAHA WR 155R นะคันนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับ ลูกค้าว่าแต่งจัดทรงเต็มๆทั้งคันนะ เป็นทรงแบบว่าสไตล์ motard นะครับลูกค้าของแต่งมีมากกว่า 20 รายการและ เกิน 50,000 บาทแน่นอน เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะฮะอย่างแรกเลยครับลูกค้านะ นี่เลยเลขไมล์น้อยด้วยนะครับผมนะเลขไมล์อยู่เพียง 8,349 กิโลเมตรเท่านั้นนะ รถปี 2020 นะครับ คันนี้ได้ชุดแฮนด์แต่งมาให้นะฮะ พร้อมตุ๊กตาแฮนด์นะครับผมกระจกแต่งนะครับ มือเบรก มือคลัตช์นะครับ ของแต่งนะฮะ การ์ดแฮนด์อีก ชุดสีสติกเกอร์ ลาย camo หรือว่าลายพรางแต่งมาให้ทั้งคันเลยนะครับ มีนี่เลยหุ้ม Kevlar มาให้นะครับผมสวยๆเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 155 ซีซีนะฮะลูกค้า เครื่องเดิมๆแห้งๆไม่เคยแกะเลย มีโช้ค Öhlins มาให้ด้วยนะครับผมสวยๆ มีการ์ดเครื่องการ์ดแข็ง การ์ดใต้เครื่องมาให้เป็นที่เรียบร้อย ชุดสีนะฮะ กันโคลงตรงนี้สวยๆเลยนะครับ ฝาโปร่งฝาปิดคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าแต่งมาทั้งคันครับลูกค้าของแต่งมีมามากกว่า 50,000 บาทเลยนะ นี่ ไฟหน้านะครับผม LED สวยๆนะฮะไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่ง ล้อเป็นล้อ motard นะ ดอกยางยังใช้งานได้อีกยาวๆไปเลยครับ ลูกค้ายังเต็มๆอยู่เลยรถสวยมากๆคันนี้แต่งเต็มนะใครหา motard ขับขี่อยู่ผมแนะนำเลย นะฮะ มีท่อแต่งบางท่อมาให้เป็นที่เรียบร้อยรถสวยใสกิ๊บๆครับ ลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะฮะโซ่สเตอร์ก็แต่งครับคันนี้ได้ท้ายสั้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะนี่ใส่ป้ายทะเบียนตรงนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะ ประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลครับลูกค้ารถพร้อมขับขี่ใช้งานนะแล้วมีมาแค่ลำนี้ลำเดียวครับอย่าให้พลาดเลยนะนานๆที motard จะมานะฮะเจ้าคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ